เมนูวันนี้นะคะ จะเป็นวุ้นเส้นผัดหอยลายพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ หอยลายลวกแล้วแกะเปลือกนะคะ วุ้นเส้นแช่น้ำค่ะ พริกกระเทียม พริกชี้ฟ้าแดงซอยตกแต่งค่ะ หอมหัวใหญ่ซอย ใบโหระพาค่ะ นมจืดและพริกเผาค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนเราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ผัด พอพริกกระเทียมหอมแล้วก็ใส่ หอยลงไปนะคะ
ทำไมไม่บอกว่าหอยลาย ถูก
พอหอยสุกเราก็จะใส่ น้ำพริกเผาลงไปนะคะ แล้วก็ปรุงรส ปรุงรสก็ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลตัดหวานนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่นมสดลงไป สีนวลและสีนวล พอเราปรุงรสได้ที่เราชอบใจแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ ที่เห็นน้ำเยอะๆนี่เดี๋ยววุ้นเส้นมันก็จะลงไปดูด แล้วเดี๋ยวมันก็จะแห้ง แล้วก็ใส่ หอมหัวใหญ่ แล้วก็พริกแดงที่เราซอยไว้นะคะ ผัด ให้ผักสุกอีกทีนึง ผัดไปแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ
ใส่เยอะๆหอม
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ จะทานเป็นกับข้าวหรือว่าจะทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ เสร็จแล้วพร้อมอร่อยค่ะ วุ้นเส้นผัดหอยลายน้ำพริกเผาค่ะ